ความสงบ ไม่ต้องสร้าง แค่หยุดรบกวนใจ ความสงบไม่ต้องสร้าง แค่หยุดรบกวนใจ เป็นถ้อยคำที่ฟังดูเรียบง่าย แต่แฝงความลึกซึ้งอย่างยิ่ง เพราะชี้ตรงยังความจริงที่ใจมนุษย์มักมองข้าม ใจเที่ยวเสาะหา เที่ยวสะสม เที่ยวพยายามทำให้ได้ ทำให้เป็น จนลืมมองสิ่งที่มีอยู่แล้วในตัวเอง ความสงบมิใช่วัตถุ มิใช่สภาวะที่ต้องผลิตขึ้นด้วยความอยาก หากแต่เป็นธรรมชาติเดิมที่ใจเคยมี ก่อนจะถูกรบกวนด้วยความคิด ความจำ ความกังวล และความคาดหวังทั้งหลาย เมื่อใดที่ใจเข้าไปยุ่ง เมื่อนั้นความสงบก็เหมือนถูกกลบไว้ แต่ไม่เคยหายไปไหน ความจริงข้อนี้เป็นสิ่งที่ควรฟังด้วยใจที่เปิด ไม่ใช่เพื่อเอาไปทำอะไรเพิ่ม แต่เพื่อให้ใจค่อยๆเห็นว่า ที่ผ่านมานั้นตนเองเป็นผู้ก่อความไม่สงบขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า โดยไม่รู้ตัว
ชีวิตของผู้คนเต็มไปด้วยการแสวงหา แสวงหาความสุข แสวงหาความมั่นคง แสวงหาความหมาย จนกลายเป็นความเหนื่อยล้าโดยไม่รู้สาเหตุ ใจถูกใช้งานตลอดเวลา คิดแล้วคิดอีก วนแล้ววนอีก แม้ในยามที่กายพัก ใจก็ยังไม่พัก เพราะไม่เคยรู้จักการวาง ความสงบจึงกลายเป็นของหายาก ทั้งที่แท้จริงแล้ว ความสงบไม่เคยขาดแคลน สิ่งที่ขาดคือการหยุดรบกวนใจของตนเอง ธรรมะข้อนี้ไม่ได้สอนให้หลีกหนีโลก ไม่ได้สอนให้ปฏิเสธความคิดหรืออารมณ์ แต่ชี้ให้เห็นความจริงว่า ใจไม่จำเป็นต้องเข้าไปแบกทุกเรื่องที่ผ่านเข้ามา ความคิดเกิดขึ้นได้ แต่อยู่ได้ไม่นาน หากใจไม่เข้าไปต่อเติม ความรู้สึกเกิดขึ้นได้ แต่ดับไปเอง หากใจไม่ยึดถือ
เมื่อมองย้อนกลับไปในประสบการณ์ของตนเอง จะเห็นว่าความทุกข์ส่วนใหญ่ ไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์โดยตรง แต่เกิดจากเรื่องราวที่ใจแต่งต่อจากเหตุการณ์นั้น เสียงคำหนึ่ง คำพูดหนึ่ง ภาพหนึ่ง เหตุการณ์หนึ่ง ถูกใจนำไปขยาย เชื่อมโยงกับอดีต ลากไปหาอนาคต เติมความหมาย เติมการตัดสิน เติมความกลัวและความหวัง จนสิ่งเล็กน้อยกลายเป็นภาระหนัก ความสงบจึงหายไป ไม่ใช่เพราะโลกโหดร้าย แต่เพราะใจไม่ยอมอยู่นิ่งกับสิ่งที่เป็น ธรรมะที่กล่าวถึงความสงบไม่ต้องสร้าง จึงไม่ใช่คำปลอบใจ แต่เป็นคำชี้ตรงที่เปิดโอกาสให้ใจได้พักจากการทำงานที่เกินจำเป็น การฟังธรรมะในเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อให้ได้แนวคิดใหม่ แต่เพื่อให้เกิดการเห็นตรงว่าที่ผ่านมาใจเผลอรบกวนตนเองอย่างไรบ้าง การรบกวนไม่ได้มาในรูปแบบหยาบเสมอไป บางครั้งมาในรูปของความหวังดีต่อตนเอง อยากให้ใจสงบ อยากให้พ้นทุกข์ อยากให้ดีกว่านี้ แต่ความอยากเหล่านี้เองกลับกลายเป็นแรงกดดัน ทำให้ใจไม่ยอมพัก การพยายามจะสงบ จึงกลายเป็นการเพิ่มความไม่สงบอย่างแนบเนียน ธรรมะข้อนี้จึงเชื้อเชิญให้ใจค่อยๆผ่อนคลายจากความพยายามทั้งปวง และหันมามองความจริงว่า ใจไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย เพื่อจะเป็นธรรมดา
เมื่อใจเริ่มเห็นความจริงข้อนี้ ความฟุ้งซ่านไม่ได้หายไปทันที ความคิดยังคงเกิด อารมณ์ยังคงมา แต่ท่าทีของใจเปลี่ยนไป จากเดิมที่รีบเข้าไปจัดการ กลายเป็นการปล่อยให้สิ่งต่างๆดำเนินไปตามธรรมชาติ ใจไม่ต้องเป็นเจ้าของทุกความคิด ไม่ต้องรับผิดชอบทุกความรู้สึก ความเบาบางเริ่มเกิดขึ้นอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องประกาศ ไม่ต้องยืนยัน และไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ความสงบจึงค่อยๆปรากฏในชีวิตประจำวัน ท่ามกลางงาน ท่ามกลางความสัมพันธ์ ท่ามกลางความไม่แน่นอน โดยไม่ต้องรอเงื่อนไขพิเศษใดๆ ธรรมะเรื่องนี้จึงมิได้ไกลตัวเลย อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกขณะของการใช้ชีวิต แต่ถูกมองข้ามเพราะใจคุ้นเคยกับการวิ่งหา คุ้นเคยกับการแก้ไข คุ้นเคยกับการปรุงแต่ง
เมื่อได้ฟังและพิจารณาอย่างต่อเนื่อง ใจจะเริ่มเห็นช่องว่างเล็กๆ ระหว่างสิ่งที่มากระทบกับการตอบสนอง ช่องว่างนี้เองคือที่อยู่ของความสงบ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องสร้าง แต่เป็นสิ่งที่เผยตัว เมื่อใจหยุดรบกวนตนเอง และการหยุดนี้ไม่ต้องอาศัยความเก่ง ไม่ต้องอาศัยความพิเศษ แต่อาศัยความซื่อสัตย์ต่อความจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าในแต่ละขณะ ใจเดิมที่ไม่เคยวุ่น ความสงบเป็นสิ่งที่ผู้คนพูดถึงมาก แต่กลับเข้าใจน้อย เพราะมักเข้าใจว่า ความสงบคือสภาพที่ต้องให้เกิด ต้องจัด ต้องควบคุม ต้องกำจัดสิ่งรบกวนออกไปจากชีวิต แต่แท้จริงแล้ว ความสงบไม่ใช่ผลลัพธ์ของการกระทำ หากเป็นสภาพที่มีอยู่ก่อนการกระทำทั้งปวง ใจเดิมไม่ได้วุ่นวาย ไม่ได้เร่าร้อน ไม่ได้ดิ้นรน สิ่งที่ทำให้ใจดูไม่สงบ คือการที่ใจเข้าไปยุ่งกับสิ่งที่มากระทบอยู่ตลอดเวลา ความคิดหนึ่งเกิดขึ้น ใจเข้าไปจับ ความรู้สึกหนึ่งผ่านเข้ามา ใจเข้าไปต้านหรือดึงไว้ เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น ใจรีบตัดสินและตีความ ความไม่สงบจึงไม่ได้เกิดจากสิ่งเหล่านั้นโดยตรง แต่เกิดจากการที่ใจไม่ยอมอยู่นิ่งกับความเป็นจริงที่ปรากฏ เมื่อพิจารณาให้ลึก จะเห็นว่า ใจมีความสามารถในการรับรู้โดยไม่ต้องปรุงแต่ง เสียงมาก็รู้ว่าเสียง ความคิดมาก็รู้ว่าคิด ความรู้สึกมาก็รู้ว่าสึก แต่ปัญหาอยู่ที่ ใจไม่ยอมหยุดแค่นั้น ใจมักก้าวต่อไปอีกขั้นโดยอัตโนมัติ คือการให้ค่า ให้ความหมาย และดึงสิ่งนั้นเข้ามาเป็นเรื่องของตน การก้าวต่อไปนี้เองคือการรบกวนใจโดยไม่รู้ตัว และเมื่อทำซ้ำๆ ใจก็เคยชินกับความไม่สงบ จนเข้าใจผิดว่า ความวุ่นวายคือสภาพปกติของชีวิต ทั้งที่แท้จริงแล้ว ความวุ่นวายเป็นเพียงอาการที่เกิดขึ้นชั่วคราว แต่ใจกลับอุ้มมันไว้จนกลายเป็นภาระยาวนาน ธรรมะที่กล่าวว่า ความสงบไม่ต้องสร้าง จึงเป็นการชี้กลับมาที่ความจริงอันเรียบง่าย ว่าใจไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลยเพื่อจะสงบ เพียงแต่หยุดการรบกวนตนเอง ความสงบก็ปรากฏขึ้นเอง เหมือนท้องฟ้าที่เปิดโล่ง เมื่อเมฆค่อยๆเคลื่อนผ่านไป ท้องฟ้าไม่เคยหายไปไหน มีแต่เมฆที่มาแล้วก็ไป ใจก็เช่นเดียวกัน ความคิดและอารมณ์เป็นเพียงสิ่งที่ผ่านเข้ามา แต่ใจกลับหลงคิดว่าต้องเข้าไปจัดการทุกครั้ง จึงไม่เคยได้สัมผัสความโล่งเบาที่มีอยู่ตลอดเวลา
การรบกวนใจมีหลายรูปแบบ บางรูปแบบหยาบจนสังเกตได้ง่าย เช่นความโกรธ ความกลัว ความฟุ้งซ่าน แต่บางรูปแบบละเอียดและแนบเนียน เช่นความอยากดี อยากสงบ อยากพ้นทุกข์ ความอยากเหล่านี้ดูเหมือนเป็นสิ่งดี แต่หากพิจารณาให้ลึก จะเห็นว่ายังเป็นการไม่ยอมรับสิ่งที่เป็นอยู่ ใจยังไม่พอ ยังอยากให้เป็นอย่างอื่น ความไม่พอใจอย่างละเอียดนี้เอง ที่ทำให้ใจไม่เคยหยุดพัก แม้ในยามที่ทุกอย่างภายนอก ดูสงบเรียบร้อย ใจก็ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ลึกๆ เมื่อฟังธรรมะข้อนี้ ไม่ได้ต้องการให้ไปห้ามความคิด ไม่ได้ต้องการให้ไปกำจัดอารมณ์ แต่ให้เห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในใจนั้นเป็นธรรมชาติ ไม่มีสิ่งใดเป็นศัตรู สิ่งที่ทำให้เกิดความทุกข์คือท่าทีของใจที่เข้าไปยุ่งเกินความจำเป็น หากใจเพียงรับรู้ตามความเป็นจริง โดยไม่เพิ่ม ไม่ลด ไม่ดึง ไม่ผลัก ใจก็กลับคืนสู่สภาพเดิมที่สงบอยู่แล้ว ความสงบจึงไม่ใช่เป้าหมายที่ต้องไปถึง แต่เป็นพื้นฐานที่ถูกลืมไป ธรรมะตอนนี้จึงเป็นเหมือนการเตือนอย่างอ่อนโยน ว่าสิ่งที่แสวงหาอยู่นั้นใกล้กว่าที่คิด ไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องสะสม ไม่ต้องรอเวลา ใจที่หยุดรบกวนตนเองแม้เพียงชั่วขณะ ก็ได้สัมผัสความสงบที่ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องนิยาม และไม่ต้องรักษา เพราะความสงบนั้นไม่ได้ขึ้นกับการกระทำใดๆ แต่ขึ้นกับการไม่กระทำที่เกินจำเป็นของใจเอง
ความเคลื่อนไหวที่บังความสงบ เมื่อใจเริ่มมองเห็นว่าความสงบไม่ได้หายไปไหน สิ่งที่ควรพิจารณาต่อคือ ความเคลื่อนไหวของใจเอง ใจไม่เคยอยู่นิ่ง เพราะเคยชินกับการตอบสนอง เคยชินกับการแทรกแซงทุกสิ่งที่ผ่านเข้ามา ความคิดเพียงแวบเดียวก็ถูกต่อยอดเป็นเรื่องราวยาวไกล ความรู้สึกเพียงเล็กน้อยก็ถูกขยายจนกลายเป็นภาระหนัก ใจจึงเหมือนผืนน้ำที่ถูกกวนอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เพราะมีใครมากวน แต่เพราะใจเผลอกวนตนเองอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้ตัว ความเคลื่อนไหวนี้เองที่ทำให้ความสงบซึ่งมีอยู่แล้วถูกบังจนมองไม่เห็น ในชีวิตประจำวัน ใจถูกฝึกให้เคลื่อนไหวเร็ว คิดเร็ว ตัดสินเร็ว แก้ไขเร็ว จนเกิดความเข้าใจผิดว่า การหยุดคือความเฉื่อย ความนิ่งคือความไม่ก้าวหน้า แต่ในทางธรรม ความหยุดที่แท้จริง ไม่ใช่ความหยุดของกาย หากเป็นความหยุดของการปรุงแต่ง ใจยังรับรู้ยังทำหน้าที่ แต่ไม่เพิ่มเรื่องราวเกินความจำเป็น เมื่อไม่มีการต่อเติม ความเคลื่อนไหวภายในก็ค่อยๆเบาลง ความสงบจึงไม่ใช่สิ่งที่เข้ามาใหม่ แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏเมื่อความวุ่นวายคลี่คลาย
ความเคลื่อนไหวของใจไม่ได้มีแต่รูปแบบหยาบอย่างความฟุ้งซ่านหรือความร้อนรนเท่านั้น ยังมีความเคลื่อนไหวที่ละเอียดและแนบเนียน เช่นการคอยตรวจสอบตนเอง การคอยเปรียบเทียบ การคอยหวังผลจากการกระทำทางใจ ความละเอียดเหล่านี้ทำให้ใจดูเหมือนสงบ แต่ลึกๆยังไม่วาง ยังมีแรงผลักให้เป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ความสงบในลักษณะนี้จึงเป็นเพียงผิวเผิน ไม่มั่นคง และแตกสลายง่าย เมื่อมีสิ่งมากระทบแรงขึ้น เมื่อมองเห็นความเคลื่อนไหวเช่นนี้ ใจเริ่มเข้าใจว่า ความไม่สงบไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เข้ามา แต่เกิดจากการที่ใจรีบเข้าไปจัดการ การเห็นเช่นนี้ไม่ได้ต้องการให้ไปหยุดความคิดหรือไปห้ามความรู้สึก แต่ให้เห็นว่าความคิดและความรู้สึกไม่จำเป็นต้องมีผู้จัดการเสมอไป ธรรมชาติของมันคือเกิดแล้วดับ หากใจไม่เข้าไปยึด ไม่เข้าไปสานต่อ ความเคลื่อนไหวก็จบลงเองโดยต้องออกแรง
ความสงบที่เกิดจากการไม่รบกวนใจ จึงเป็นความสงบที่ไม่ฝืน ไม่อึดอัด และต้องไม่รักษา เพราะไม่มีอะไรต้องป้องกัน ใจต้องไม่กลัวว่าจะเสียความสงบไป เนื่องจากไม่ได้ครอบครองความสงบไว้ตั้งแต่ต้น ใจเพียงอยู่กับสิ่งที่เป็น โดยไม่เข้าไปเพิ่มบทบาทให้ตนเอง ความสงบในลักษณะนี้จึงอยู่ได้ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง อยู่ได้ท่ามกลางความไม่แน่นอน โดยต้องอาศัยเงื่อนไขพิเศษใดๆ เมื่อความเคลื่อนไหวของใจถูกเห็นบ่อยขึ้น ใจเริ่มเรียนรู้จากความจริง ไม่ใช่จากคำสอนหรือแนวคิด ใจเริ่มรู้จักการอยู่อย่างไม่เร่ง ไม่ต้าน และไม่ผลัก ความสงบจึงค่อยๆซึมซับอยู่ในชีวิตประจำวันอย่างเป็นธรรมดา ไม่โดดเด่น ไม่ต้องประกาศ แต่มั่นคงในแบบที่ไม่ขึ้นกับอารมณ์หรือสถานการณ์ และการเห็นเช่นนี้เอง ที่ค่อยๆเปิดพื้นที่ให้ใจได้พักจากการรบกวนตนเอง อย่างที่ไม่เคยพักมาก่อน
การปล่อยที่ไม่ต้องผลัก เมื่อใจเริ่มเห็นความเคลื่อนไหวของตนเองชัดขึ้น ความเข้าใจใหม่ค่อยๆเกิดว่า การปล่อยวางมิใช่การผลักไสมิใช่การทำให้สิ่งใดหายไปจากใจ แต่เป็นการไม่เข้าไปต่อความยาวให้สิ่งนั้น ความคิดเกิดขึ้นก็เป็นเพียงความคิด ความรู้สึกปรากฏก็เป็นเพียงความรู้สึก หากใจไม่เข้าไปเติมความหมาย ไม่เข้าไปดึงมาเป็นตัวตน สิ่งเหล่านั้นก็ทำหน้าที่ของมันแล้วก็จบลง การปล่อยในลักษณะนี้จึงต้องไม่ออกแรง ไม่ต้องตั้งใจ และไม่ต้องประกาศให้ใครรู้ แต่เป็นการวางอย่างเป็นธรรมชาติของใจที่เริ่มเห็นตามความจริง ผู้คนจำนวนมากเข้าใจผิดว่า การวางต้องอาศัยความเข้มแข็ง ต้องอาศัยการตัดใจ ต้องอาศัยการบังคับตนเอง แต่ในทางธรรม การวางที่แท้จริงเกิดจากความเข้าใจ ไม่ได้เกิดจากความฝืน เมื่อเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ของตน ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ และไม่สามารถยึดไว้ได้อย่างแท้จริง ใจก็คลายการเกาะเกี่ยวโดยต้องสั่ง การปล่อยจึงไม่ใช่การกระทำใหม่ แต่เป็นผลของการไม่หลงเข้าไปทำ
ความทุกข์จำนวนมากเกิดจากความพยายามจะจัดการใจให้เป็นไปตามความคิดของตน อยากให้สงบ อยากให้ดี อยากให้แน่นอน แต่ธรรมชาติของใจและชีวิตคือความเปลี่ยนแปลง เมื่อพยายามฝืนธรรมชาติ ความตึงจึงเกิดขึ้น และความตึงนี้เองที่ทำให้ใจไม่เคยสัมผัสความสงบอย่างแท้จริง ธรรมะที่ชี้ให้หยุดรบกวนใจ จึงเป็นการเชื้อเชิญให้ใจเลิกทำหน้าที่ที่ไม่จำเป็น เลิกเข้าไปควบคุมสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และเลิกเอาความคิดของตนไปทับความจริงที่กำลังปรากฏ การไม่ผลักไม่ได้แปลว่ายอมจำนนหรือปล่อยปละ แต่หมายถึงการเห็นว่าสิ่งใดควรทำ สิ่งใดควรวาง ใจยังทำหน้าที่ในชีวิตประจำวัน ยังคิด ยังตัดสิน ยังเลือก แต่ไม่เอาความคิดเหล่านั้นมาทับซ้อนจนกลายเป็นภาระทางใจ เมื่อการกระทำจบ ใจก็จบ ไม่ลากต่อ ไม่ทบทวนซ้ำอย่างไรที่สิ้นสุด ความเบานี้เองที่ทำให้ความสงบเริ่มมีพื้นที่ปรากฏ
เมื่อใจไม่ผลักสิ่งที่ไม่ชอบ และไม่ดึงสิ่งที่ชอบ ใจเริ่มอยู่กับความเป็นกลางอย่างเป็นธรรมชาติ ความเป็นกลางนี้ไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นความรู้ชัดที่ไม่เอนเอียง ใจเห็นความเกิดและความดับเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ต้องตื่นเต้น ไม่ต้องต่อต้าน ความสงบที่เกิดจากความเป็นกลางเช่นนี้ จึงไม่หวั่นไหวตามอารมณ์ ไม่ขึ้นลงตามสถานการณ์ และต้องพึ่งพาสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวย ธรรมะตอนนี้จึงชี้ให้เห็นว่า ความสงบไม่ใช่สิ่งที่ต้องรักษาไว้ด้วยความระแวดระวัง เพราะยิ่งระวังใจก็ยิ่งตึง แต่เป็นสิ่งที่อยู่ได้เองเมื่อใจไม่เข้าไปยุ่งเกินจำเป็น การปล่อยที่ไม่ต้องผลักทำให้ใจไม่ต้องแบ่งแยกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีในระดับที่ต้องแบกไว้ ทุกสิ่งทำหน้าที่ของมันแล้วผ่านไป ใจก็อยู่กับปัจจุบันอย่างเรียบง่ายและตรงไปตรงมา เมื่อการปล่อยเป็นไปอย่างนี้ ใจเริ่มสัมผัสอิสระที่ไม่ต้องอธิบาย อิสระจากการต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง อิสระจากการต้องรักษาภาพของตน และอิสระจากการต้องต่อสู้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในใจ ความสงบจึงไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่เป็นบรรยากาศของใจที่ไม่รบกวนตนเอง และบรรยากาศนี้เองที่ค่อยๆซึมซับอยู่ในทุกขณะของการดำเนินชีวิต โดยไม่ต้องเรียกร้องหรือคาดหวัง
ใจที่ไม่แทรกแซงโลก เมื่อความเข้าใจเรื่องการปล่อยโดยไม่ผลักเริ่มหยั่งราก ใจค่อยๆเห็นความจริงอีกชั้นหนึ่งว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากโลกภายนอก แต่เกิดจากการที่ใจเข้าไปแทรกแซงโลกอยู่ตลอดเวลา โลกมีหน้าที่เป็นโลก มีความเปลี่ยนแปลง มีความไม่แน่นอน มีทั้งสิ่งที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ แต่ใจกลับอยากให้โลกเป็นไปตามความคิดของตน เมื่อโลกไม่เป็นดั่งใจ ใจก็รบกวนตนเองด้วยความขัดแย้ง ความไม่พอใจ และความผิดหวัง ความสงบจึงหายไป ไม่ใช่เพราะโลกวุ่นวาย แต่เพราะใจไม่ยอมปล่อยให้โลกเป็นไปตามธรรมชาติของมัน การแทรกแซงโลกของใจไม่ได้หมายถึงการกระทำภายนอกเท่านั้น แต่หมายถึงการแทรกแซงด้วยความคิด ความคาดหวัง และการตีความ ใจมักสร้างภาพว่า โลกควรเป็นอย่างไร ผู้คนควรเป็นอย่างไร และตนเองควรเป็นอย่างไร เมื่อสิ่งที่ปรากฏไม่ตรงกับภาพนั้น ใจก็เกิดแรงต้านโดยอัตโนมัติ แรงต้านนี้เองที่ทำให้ใจตึง เครียด และเหนื่อยล้าอย่างที่ไม่จำเป็น ธรรมะที่ชี้ให้หยุดรบกวนใจ จึงเป็นการชวนให้ใจสังเกตการแทรกแซงเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมา
เมื่อใจไม่เข้าไปแทรกแซง โลกก็ยังคงเป็นโลกเหมือนเดิม เหตุการณ์ก็ยังเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย แต่ท่าทีของใจเปลี่ยนไป จากเดิมที่ต้องคอยควบคุม กลายเป็นการรับรู้และตอบสนองตามความเหมาะสม ใจยังทำหน้าที่ในชีวิตประจำวัน ยังแก้ปัญหา ยังดูแลความสัมพันธ์ แต่ไม่แบกโลกไว้ทั้งใบในใจ
ความแตกต่างเล็กน้อยนี้ทำให้คุณภาพของชีวิตเปลี่ยนไปอย่างมาก ความสงบเริ่มอยู่คู่กับการเคลื่อนไหว ไม่ได้หายไปเมื่อมีภาระหรือความรับผิดชอบ การไม่แทรกแซงไม่ได้หมายถึงการนิ่งเฉยต่อความไม่ถูกต้องหรือความเดือดร้อน แต่หมายถึงการกระทำโดยไม่เติมอารมณ์เกินจำเป็น ใจยังเห็น ยังรู้ ยังทำ แต่ไม่เอาความรู้สึกส่วนเกินมาทับซ้อน จนกลายเป็นความทุกข์ซ้ำซ้อน เมื่อการกระทำจบ ใจก็วาง ไม่หวนกลับไปคิดซ้ำ ไม่ตำหนิตนเอง ไม่โทษผู้อื่น ความสงบจึงไม่ถูกทำลายด้วยความคิดย้อนหลัง หรือความกังวลล่วงหน้า เมื่อใจไม่แทรกแซงโลก ใจเริ่มเห็นความงดงามของความเป็นไปตามเหตุปัจจัย เห็นว่าทุกสิ่งมีที่มา มีเงื่อนไข และมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา การยอมรับเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ใจอ่อนแอ แต่ทำให้ใจอ่อนโยน ใจไม่ต้องแข็งเพื่อต่อสู้ ไม่ต้องหนีเพื่อป้องกัน ใจอยู่กับโลกอย่างเป็นมิตร โดยไม่ต้องพยายามดัดแปลงโลกให้เป็นไปตามอุดมคติในใจ ธรรมะตอนนี้จึงเปิดมุมมองว่า ความสงบไม่ได้อยู่แยกจากชีวิต แต่แทรกซึมอยู่ในทุกกิจกรรม หากใจไม่เข้าไปเพิ่มบทบาทเกินจำเป็น การเดิน การทำงาน การพูดคุย และการเผชิญปัญหา ล้วนเป็นพื้นที่ของความสงบได้ทั้งสิ้น เพราะความสงบไม่ได้ขึ้นกับสิ่งที่ทำ แต่ขึ้นกับท่าทีของใจที่ไม่แทรกแซง ไม่บีบคั้น และไม่รบกวนตนเองเกินความจำเป็น เมื่อเห็นเช่นนี้บ่อยขึ้น ใจเริ่มวางความคิดว่า ต้องรอให้ทุกอย่างเรียบร้อยก่อนจึงจะสงบ ใจเริ่มเข้าใจว่า ความสงบอยู่ได้แม้ท่ามกลางความไม่เรียบร้อย หากใจไม่เข้าไปทำให้ความไม่เรียบร้อยนั้น กลายเป็นเรื่องส่วนตัว ความเข้าใจนี้ทำให้ใจมีที่ยืนในโลกอย่างมั่นคง ไม่หวั่นไหวตามกระแส และไม่ต้องดิ้นรนเพื่อรักษาสภาวะใดสภาวะหนึ่งไว้ตลอดเวลา
ใจที่หยุดรบกวนตนเอง เมื่อการไม่แทรกแซงโลกค่อยๆกลายเป็นความเข้าใจที่ฝังลึก ใจเริ่มเห็นความจริงอย่างชัดเจนว่า ความสงบไม่เคยเป็นสิ่งที่ต้องแสวงหา แต่เป็นสิ่งที่ปรากฏเมื่อใจเลิกทำสิ่งที่เกินจำเป็น ใจไม่ได้ต้องเปลี่ยนแปลงตนเองให้กลายเป็นอะไรที่พิเศษ ไม่ได้ต้องยกตนขึ้นสู่สภาวะสูงส่ง แต่เพียงหยุดการรบกวนตนเองในรูปแบบที่เคยทำมาอย่างยาวนาน ความหยุดนี้ไม่ใช่การหยุดแบบแข็งทื่อ แต่เป็นการหยุดอย่างอ่อนโยน หยุดการปรุง หยุดการลากเรื่อง หยุดการเอาความคิดไปครอบความจริงที่กำลังปรากฏ เมื่อใจหยุดรบกวนตนเอง ใจเริ่มอยู่กับสิ่งที่เป็นได้อย่างเต็มที่ ไม่ต้องรีบผลักให้พ้น ไม่ต้องรีบดึงให้ได้ สิ่งใดเกิดก็รู้ว่าเกิด สิ่งใดดับก็รู้ว่าดับ ใจไม่ต้องเข้าไปเป็นเจ้าของความเกิดความดับนั้น ความทุกข์ที่เคยเกิดจากการแบก เริ่มคลายลงอย่างเงียบๆ โดยไม่ต้องประกาศว่าตนเองพ้นอะไรหรือได้อะไร ความสงบในลักษณะนี้จึงไม่ใช่ความตื่นเต้น แต่เป็นความนิ่งลึกที่แผ่ซ่านอยู่เบื้องหลังทุกอาการของใจ
เมื่อไม่มีการรบกวน ใจเริ่มเห็นชีวิตตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกสิ่งล้วนมีจังหวะของมัน มีเหตุปัจจัยของมัน และมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา ใจต้องเร่งให้เร็ว ไม่ต้องดึงให้อยู่ และไม่ต้องผลักให้หาย ความเข้าใจนี้ทำให้ใจไม่ตกเป็นทาสของความหวังและความกลัว ใจต้องไม่วางอนาคตไว้บนเงื่อนไขที่ยังมาไม่ถึง และไม่ต้องแบกอดีตไว้เป็นภาระ ความสงบจึงไม่ใช่สิ่งที่เกิดเฉพาะในบางเวลา แต่เป็นพื้นฐานของใจที่รู้จักวาง ในจุดนี้ใจเริ่มเข้าใจความหมายของอิสระอย่างแท้จริง อิสระไม่ใช่การไม่มีภาระภายนอก แต่เป็นการไม่มีภาระภายใน ใจยังใช้ชีวิต ยังทำหน้าที่ ยังเผชิญปัญหา แต่ไม่เพิ่มความทุกข์ซ้ำซ้อนโดยการคิดซ้ำ คิดย้ำ และคิดล่วงหน้าอย่างไม่จำเป็น ความอิสระเช่นนี้ไม่ได้ทำให้ใจแยกออกจากโลก แต่ทำให้ใจอยู่กับโลกได้อย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ตึง ไม่หย่อน และไม่หลงไปกับกระแส
เมื่อใจหยุดรบกวนตนเอง ความเมตตาเริ่มเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องตั้งใจ เมตตาต่อตนเองที่ไม่กดดัน ไม่เร่งรัด และไม่ตำหนิ เมตตาต่อผู้อื่นที่ไม่คาดหวัง ไม่บังคับ และไม่ตัดสิน ใจที่สงบจากการไม่รบกวนตนเอง จึงเป็นใจที่อ่อนโยนโดยไม่อ่อนแอ และมั่นคงโดยไม่แข็งกระด้าง ความสัมพันธ์กับผู้คนและโลกภายนอกจึงเปลี่ยนไปอย่างลึกซึ้ง แม้รูปแบบภายนอกจะดูเหมือนเดิม ธรรมะทั้งหมดนี้ไม่ได้มอบคำตอบสำเร็จรูป แต่ชี้ให้เห็นทิศทางของการกลับคืนสู่ความธรรมดาที่ถูกลืม ความสงบไม่ต้องสร้าง เพราะการสร้างคือการเพิ่ม ความสงบปรากฏเมื่อการเพิ่มหยุดลง
ใจที่ไม่รบกวนตนเอง คือใจที่ไม่เข้าไปทำลายความสงบที่มีอยู่แล้ว และเมื่อใจเห็นความจริงข้อนี้อย่างแจ่มชัด ชีวิตทั้งชีวิตก็กลายเป็นพื้นที่ของความสงบที่ไม่ต้องรักษา ไม่ต้องอวด และไม่ต้องกลัวว่าจะสูญหาย เพราะมันไม่ได้ขึ้นกับสิ่งใด นอกจากการที่ใจยอมอยู่อย่างที่เป็น โดยไม่เข้าไปยุ่งเกินจำเป็น